พระจันทร์ครึ่งดวงจ้ะ โอ้ยเนาะอ่อนซ่อนแท้อ่า ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์จ้ะขอบคุณมากๆ อัน ไปเดี๋ยวเน้นหามุมก่อนจ้ะ โอ้ย ลูกชายผู้ใดน้อทำไมถึงน่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้ อ่า เพื่อนผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะมาทักทายกันได้นะ อ่า แต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยคนขึ้นถ่ายทอดสดเยอะจ้ะ อ่า คนขึ้นถ่ายทอดสดเยอะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะจ้ะ อ่า เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่า อัน ผู้ใดผู้ใดก็ต้องตามหาหลักกิโล ลูกเฉาก๊วย ว้าว <laughs> ค่อยก็ได้ไปเดี๋ยวเน้นหามุมนั่งก่อนอ่าหามุมนั่ง เราจะนั่งตรงไหนดีอ่านั่งตรงนี้ก็แล้วกันจ้ะ ถามว่าอยู่ไกลบ้านไหมบ่ไกลบ้านปานใดจ้ะอ่าไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นั่นอ่าเห็นบ้านเราอยู่ลิบๆอุ้ยอยู่ลิบๆว่าซั่นเห็นบ้านเราอยู่ลิบๆอุ้ยเบิ่งลูกชายข้อยก็ได้เบิ่งทุกคนดูอ้ายบ่ได้บ่ได้ลูก อันนั่งบ่เรียบร้อย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมนั่งก่อน อ่า นี่เอามุมนี้ก็แล้วกันอึ๊บเอ๊ะบาดที่นี่หามุมจะได้ตั้งขาตั้งกล้องได้สะดวก อ่า เอามุมนี้ก็ได้เนาะทุกคน สวัสดีจ้ะเพื่อนนิด สวัสดีจ้ะเพื่อนรัฐ เบิ่งเฮาฟ้าวบ่ฟ้าวเพื่อน <laughs> กลับมา กลับมาแล้วเฮาก็เลยแบบ นั่งพักหน่อยนึงก็เห็นเพื่อนขึ้นเวทีแหละก็เลยแวะทักคนนั้นคนนี้นิดๆหน่อยๆอ่าพอประมาณจ้ะ แล้วก็อึบอ่า เบิ่งมาที่นี่อ่า จะได้ทุกคนจะได้กลับกล้อง อึบอึบว่าซั่นเนี่ยนี่แหละจ้ะบรรยากาศยามแลงชมบรรยากาศไปนำแล้วก็เฮ็ดภารกิจไปนำเพื่อน ขอบคุณมากๆเพื่อนรัฐที่แวะมาทักทายเนาะขอบคุณมากๆมื้อนี้รู้สึกว่าภารกิจแน่นมากจ้ะตั้งแต่เช้าอ่าขึ้นถ่ายทอดสด อันขึ้นถ่ายทอดสดแล้วก็ต้องรีบไปวัดต่ออ่าไปวัดกลับมาพาคุณแม่ เออพาคุณแม่อ่าพาแม่แม่เจ้าของนี่ล่ะข้อยก็เว้าเสียงดัดจริตให้หมู่หัวขวัญไปจั่งซั้นล่ะจ้าทำงาน <laughs> อุ๊ยเพื่อนรักข้อยก็ได้เนาะ <laughs> คือทุกคนทำงานมาเหนื่อยแล้ว เออก็อยากให้หมู่อ่ากะดัดจริตแหน่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> เออ <laughs> โอ๊ยข้อยก็เว้าเสียงไปจั่งซั้นล่ะทุกคนอย่าถือสาจ้ะอย่าถือสา อย่าถือสาชีอ่าหม่อมแม่ <laughs> เออเออทุกทุกวันนี้นี่แม่แม่นี่เนี่ยทำใจแล้วจ้าอ่าวันนี้ทุกวันนี้หม่อมแม่ของข้าพเจ้าทำใจแล้วว่าลูกสาวอยากเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> <laughs> อา คือ คือวัน ๆ นี่ไม่พูดกับใครนะ พูดแต่กับโทรศัพท์จ้ะ <laughs> เด็ดแม่ ใช่ <chuckles> อ่า วัน ๆ นี่ไม่พูดกับใครหรอก พูดกับ กับโทรศัพท์ อ่า นี่ อ่า มาหัน หัน หันมาเบิ่งหน้าเจ้าของบ้านแหน่จ้ะ จะได้รู้ว่ารีบไม่รีบ แล้วผมฟูขนาดไหน แม่นบ่ แล้วทีนี้ความที่ว่าเราก็บ่อยากให้ดำคักแม่นบ่ เราก็เลยรีบเอาเสื้อแขนยาวเนี่ยมาใส่ อ่า รีบเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ แล้วก็อากาศมันหนาวจ้ะ อากาศมันหนาวก็เลยต้องมีผ้าพันคอมาบ้าง เออ เอามา เอาน้อยหนึ่งก็เอาจ้ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดไลก์จ้ะ ขอบคุณมาก ๆ นี่ล่ะ เจ้า หน้าเจ้าของบ้านเป็นแบบนี้จ้ะ แต่ว่า บ่แม่นว่า ที่พูด ๆ ไปนี่ก็ขำ ๆ สนุก ๆ กันไปจ้ะ เพราะว่าอยากให้เพื่อน เพื่อน เพื่อนเนี่ย คือตอนนี้มันค่ำแล้วเนาะ เออ มันค่ำแล้ว เพื่อนเลิกงานมา เราก็อยากให้หมู่แบบว่าได้หัวเราะ อ่า ได้หัวเราะ คนเราทำงานเคร่งเครียดอยู่กับงาน นี่ยังเป็นเลยเนาะ เป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเด้ อ่า เป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า บัดทีนี้อยู่กับงานผ้า อ่า แล้วก็อยู่กับ อยู่กับ อยู่กับไซซ์ อยู่กับสเกลของลูกค้าแต่ละคน อ่า มันก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสวย อ้าว เพื่อน เราต้องมั่นใจ <laughs> ข้อยสิบอกน้องนุ่งข้อยตลอดเนาะ เวลาข้อยย้องใคร อ่า อันห้ามถ่อมตัว <laughs> เออ ห้ามถ่อมตัว อ่า ก็สวยก็บอกว่าสวย น่ารักก็บอกว่าน่ารัก เออ <laughs> เออ แม่นบ่ล่ะเพื่อน โอ้ ทุกคน ลูกค้าข้อยมา <laughs> ลูกค้าข้อยมา อุ๊ย ไป ๆ อะ ว้าย อา ๆ ๆ กำลังไป ลูกค้าเรียกจ้ะ กำ กำลังไป อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บภาพนี้แป๊บหนึ่ง